ำตีเลือนะคะอย่าแมวแกงดิ อย่าแมวทำบุญ วุ้นวุ้นกะทิ ไว้ใจนุ่นหนอนุ่นเสียจะแล้วไม่เอาเสีย อย่าจะอย่าแมวใส่วุ้นจอนปลึงนะคะจอนโต๊ะ ตั้งไว้สิบนาทีให้วุ้นมันละลาย น้ำตีเลือนะคะอย่าแมวเสียได้ จ้าเสียได้ แต่แมวใส่น้ำตาลนะคะ ขีดหนึ่ง น้ำตาลขีดหนึ่ง ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา ค่ะเกลือ แม่บรรจวง ค่ะ ยายแมวไส้วัวตีนะคะ เสียดายวัวตีเลือเยอะ รอเดือดนะจ๊ะ อืมเกลืออยู่นิดนึงใส่หมดน้ำตาล ไอ้แมวไว้ทำบุญ บุญขนุนเนาะพอดีเอาน้องเต้าให้นุ่นมา จ้า เอาให้แมวได้แล้วนะคะ ไอ้แมว ปิดแก๊สแล้วนะคะ เอากินวุ้นไหมคะ วุ้นกะทิ แอ
มันเตะเงือกมึง
ว อืม หวานมันอร่อยมาก อร่อยจ้า
ไม่รู้เลยดิลูก เฮ้ยแต่งปัง
เอากินวุ้นไหมคะ วุ้นกะทิ แอว
มันเตะเงือกมึง
อืม หวานมันอร่อยมาก อร่อยจ้า
ไม่รู้เลยดิลูก เฮ้ยแต่งปัง